สวัสดีชาว Brother Bear ทุกคนนะครับ อยากจะถามทุกๆคนว่าเป็นไงบ้าง มีโชคในวันจอง PS5 เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง นี้กันบ้างไหม ก็ดูจะเป็นการตอกย้ำหัวตะปูความเจ็บปวดของเพื่อนๆมากไปหน่อยนะครับ เพราะดูทรงแล้วเนี่ยคนที่ได้เครื่องเจนใหม่เครื่องนี้มาไว้ในครอบครอง น่าจะมีแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์จากคนที่ต้องการอยู่ที่หลักหมื่นฮะ พูดกันตามตรงมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วครับ อย่างไรก็ตามครับ มันก็ยังมีเรื่องที่น่าพูดถึงอยู่หลังจบวันนี้ฮะ กับ ห้า ข้อเก็บตกหลังวันจอง PS5 ประเทศไทยครับ มากันที่ข้อที่หนึ่งครับ สต็อกตกค้าง วันนี้เอาจริงๆเนี่ย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยนะฮะ เรียกว่าทุกๆร้านที่เปิดจองเต็มภายในเวลาไม่ถึง สอง นาทีครับ ที่จะช้าหน่อยเนี่ยก็ต้องเป็นพวกร้านใหญ่ที่เปิดจองบนเว็บไซต์อย่างพวก .life PowerBuy หรือ Banana ไอ ที ครับ เพราะว่าเว็บมันล่มบ้างอะไรบ้างคนเข้าเยอะจนช้าบ้าง แต่สุดท้ายก็ดูเหมือนว่าจะมีคนจองได้ครับ แต่ก็ช้าหน่อย อย่างไรก็ตามฮะ ช่วงท้ายๆของวันครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เนี่ยยังมีคนจองได้จากเว็บ Power Mall ร้านค้าในเครือของ The Mall เขาครับ มีเครื่องหลุดจองออกมาเนี่ย เพราะว่าคนกดจองตอนแรกๆ จ่ายเงินไม่ทัน จ่ายเงินไม่สำเร็จ ดังนั้นเนี่ยช่วงเย็นๆมันก็เลยมีเครื่องหลุดจองออกมา ดังนั้น คนที่จองคนท้ายๆของวันในช่วงเย็นๆเนี่ยก็ยังมีคนจอง PS5 ได้อยู่นะ มากันที่ข้อที่สองครับ ศึกแรกเนี่ยยังไม่จบนะฮะ จะมานั่งนับศพทหารกันตอนนี้ยังไม่ได้ครับ แม้ว่าวันจองจะจบไปแล้ว แต่เครื่องรถแรกที่คนจะจองได้แล้วเครื่องจะมาส่ง Day วันวันที่ ห้า กุมภาเนี่ยยังไม่หมดนะครับ ยังไม่หมดนะฮะ เพราะเครื่องที่อยู่ในมือของคนที่ถือสต็อกไว้มากที่สุดนั่นก็คือ Sony เนี่ยยังไม่ได้เปิดจองเลยแม้แต่เครื่องเดียวที่จริงนะว่าเป็นความผิดพลาดที่ไม่ควรเกิดขึ้นของ Sony ก็ว่าได้นะครับ เพราะว่า Sony เองก็ควรจะรู้อยู่แล้วนะครับว่ามีคนต้องการเครื่องของเขาเนี่ยเยอะขนาดไหน น่าจะคาดเดาล่วงหน้าได้ด้วยซ้ำ แต่กลับไม่ได้เตรียมเซิร์ฟเวอร์ที่จะมารองรับการจองที่จำนวนคนเยอะขนาดนี้เอาไว้นะครับ จนเว็บเนี่ยพาล่มไปตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ก่อนวันจองแล้วช่วงเย็นๆช่วงกลางคืนเข้าไปล็อกอินกันไม่ได้แล้วฮะ พอวันจองมาเนี่ยก็ตามคาดครับ ล่มเละตุ้มเป๊ะไม่เป็นท่าครับ จนสุดท้ายก็ต้องประกาศเลื่อน แล้วก็จะมาแจ้งข่าวใหม่ในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ซึ่งก็ต้องจับตาดูกันว่า Sony จะประกาศวันจองวันไหน พอถึงตอนนั้นครับวันจองกลับมาก็น่าจะปะทุศึกรอบสองก็ดูแล้วเนี่ยน่าจะเป็นศึกที่ยังยืนยาวน่าสนใจพอสมควร นำไปสู่ข้อที่สามครับ สต็อกในมือของ Sony เรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมคาดเดาเอาไว้ฮะ เรียกว่าฟังหูไว้หูดีกว่า อาจจะ ไม่ใช่เรื่องจริง เรียกว่าฟังพอเป็นข้อมูลนิดๆหน่อยๆก็แล้วกันนะฮะว่ากันตามหลักการแล้วเนี่ย Sony เป็นเจ้าของเครื่อง PS5 ถูกไหมฮะ ดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้ว PS5 เนี่ยผูกขาดอยู่กับ Sony เพียงเจ้าเดียวนะครับ ที่จริงไม่จำเป็นจะต้องกระจายของเขาไปให้ร้านอื่นช่วยขายก็ได้ เขามีศักยภาพที่มีร้านขายอยู่ทั่วประเทศ มีกำลังพอที่จะขายเครื่องคนเดียวได้อยู่แล้วครับ แต่ว่าในการทำการค้าเนี่ยนะฮะมันต้องมีคู่ค้ากัน ดังนั้น Sony ก็จำเป็นจะต้องกระจายเครื่องออกไปครับแต่ทว่าการกระจายเครื่องออกไปของ Sony เนี่ย Sony ก็ยังเป็นพ่อค้าใหญ่ที่สุดอยู่ดี ดังนั้นเนี่ยก็ต้องมีสต็อกมากกว่าเพื่อนมากกว่าทุกคนในตลาด คาดว่าที่จริงแล้วเนี่ย Sony เองอาจจะถือเครื่องเอาไว้ถึงครึ่งหนึ่งจากจำนวนเครื่องล็อตแรกที่เข้ามาในประเทศไทยก็ได้ครับ สมมุติว่าเข้ามาพันเครื่องเนี่ยดีไม่ดี Sony อาจจะมีอยู่ถึงห้าร้อยเครื่องเลยนะ แล้วเอาอีกห้าร้อยเนี่ยไปกระจายให้ร้านอื่นๆในตลาด ทีนี้ก็ต้องมาดูกันครับว่าถ้า Sony ประกาศวันจองใหม่ของล็อตแรกออกมาแล้วเนี่ย อย่างที่บอกครับน่าจะเป็นศึกใหญ่อย่างแท้จริง เพราะว่า Sony มีเครื่องเยอะที่สุด ดังนั้นคนที่เข้าไปจองเนี่ยก็ต้องมีจำนวนมากแล้วก็มีคนได้เยอะเป็นจำนวนมากเหมือนกันนะฮะ รอดูก็แล้วกัน ข้อสี่ครับพ่อค้าที่กักตุนสินค้าครับ นี่เป็นเรื่องที่คนกลัวที่สุดครับ ถามว่ามีไหมก็คงมีแน่นอนครับ คนที่ได้มาสองเครื่องสามเครื่องคือไปช่วยช่วยเอาเพื่อนเอาญาติหรืออะไรก็ตามเนี่ยไปช่วยช่วยกันจองจากหลายๆร้านแล้วได้เครื่องมาเนี่ย มันน่าจะมีอยู่บ้างครับ คือวันที่ Sony เปิดจองเนี่ยในอีกหลายๆวันต่อไปเนี่ยก็คงจะต้องมีตามมาอีกแน่นอน คือผมเองอาจจะไม่รู้แหล่งว่าเขาไปขายกันที่ไหนนะฮะ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยดูแล้วก็ยังมีอยู่ไม่ถือว่าเยอะเท่าไหร่นะ ไม่รู้ว่าเขามีบอทหรือแต่ละร้านมีวิธีการบอทอะไรกันยังไงมากน้อยขนาดไหนครับ แต่ว่าความเป็นจริงอ่ะก็คือนโยบายของ Sony เนี่ยพยายามอย่างยิ่งอยู่แล้วครับ จากการกระทำที่ผ่านมา เขาพยายามที่จะปล่อยเครื่องไปให้ถึงมือ user มากกว่าพ่อค้าอยู่แล้วฮะไม่งั้นเนี่ยคงไม่พยายามหาวิธีการจองให้มันยุ่งยากในแต่ละร้านนะครับ โดยเฉพาะร้านที่เป็นตัวแทนที่ไม่ได้อยู่ในห้างเนี่ยนะครับ จ่ายแบบผ่อนยังไม่ได้เลยนะ ต้องเป็นร้านใหญ่ๆ อย่าง Banana ไอ ที อย่าง PowerBuy เท่านั้นนะครับ ถึงจะจ่ายผ่อนได้ ถ้าเป็นร้านตัวแทนทั่วไปเนี่ยต้องจ่ายเต็มจำนวนห้ามผ่อน ซึ่งก็น่าจะสกรีนคนได้มากพอสมควรครับ เพราะว่าเครื่องนี้ก็ไม่ใช่ถูกๆ ใช่ไหมฮะ แต่ด้วยความที่มันยากเนี่ยมันก็ทำให้คัดยากไปด้วยครับ มันทำให้คนที่มันอยากจะเล็ดลอดเนี่ยยังไงมันก็หาช่องได้นะครับ ดังนั้นเราก็อาจจะโทษ Sony ได้ไม่ทั้งหมดนะฮะ เราเองเนี่ยทำได้แค่ไม่สนับสนุนคนที่เอาเครื่องมาขายเกินราคาก็แค่นั้นเองครับ ก็อย่าไปสนับสนุนมันฮะนำไปสู่ข้อห้าครับล็อตต่อไปที่จะมีเข้ามาเนี่ยน่าจะเป็นคำถามที่คนอยากรู้มากที่สุดครับ จากที่ผมเห็นโพสต์ของร้านสยามเกมช็อปนะครับ ซึ่งเป็นร้าน partner อย่างเป็นทางการของ Sony เนี่ย โพสต์บอกชัดเจนในโพสต์ที่ขอบคุณการจองวันนี้เนี่ยนะฮะ บอกชัดเจนครับว่าเครื่องล็อตใหม่ จะมาในทุกๆเดือนครับ ย้ำนะครับ เครื่องล็อตใหม่จะมาในทุกๆเดือน ซึ่งนับว่าน่าเชื่อถือประมาณหนึ่งเลยครับ เพราะว่าเขาเป็นร้านที่รับของโดยตรงจาก Sony อยู่แล้ว ข้อมูลที่มีเนี่ยก็ต้องเป็นข้อมูลจริงจาก Sony บอกเขามาแน่นอน ถ้าไม่มีเหตุขัดข้องใดๆเกิดขึ้น ไม่มีเหตุฉุกเฉินใดๆเกิดขึ้น คิดว่าเรื่องนี้รอครับ มาทุกเดือนน่าจะเป็นความจริง ประกอบกับการที่ตอนนี้ครับ Sony หลายๆสาขาที่มีสายการผลิตเป็นของตัวเองเนี่ย ก็เดินหน้าผลิตเครื่อง PS5 เต็มตัวอยู่แล้วฮะ เพื่อที่จะกระจายของออกสู่ทั่วโลกให้เร็วที่สุดครับ เป็นนโยบายหลักของ Sony โดยเฉพาะในเอเชียเราครับที่ญี่ปุ่นก่อนหน้านี้เนี่ยเคยผลิตเครื่อง ps4 Pro ออกมา ก็มีสายการผลิตของตัวเองครับ แล้วก็หยุดผลิต ps4 Pro เอามาผลิต PS5 เต็มตัวไปแล้วฮะ ดังนั้นเนี่ยเรื่องที่สต็อกจะมาเรื่อยๆ ก็ไม่น่าจะผิดครับ และจะมาเยอะขึ้นเรื่อยๆ จากสายการผลิตที่เดินหน้าเต็มตัวอยู่ทั่วโลกด้วยแน่นอนครับ อีกหนึ่งคำยืนยันครับ มาจากพี่เอกเวสเกอร์ฮะ เขาเป็นทีมงานของ Online Station นะครับที่เป็นเว็บข่าวเกมที่น่าจะบอกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย เขารู้เรื่อง Sony เป็นอย่างดีครับ หลายๆครั้งที่เขาทาย หลายๆครั้งที่เขาคาดการณ์อะไรเกี่ยวกับ Sony เนี่ย ไม่ได้ผิดพลาด หรือผิดก็ไม่เยอะนะฮะ ดังนั้นเนี่ยเขาประมาณการครับว่าเครื่องที่จะมาเพียงพอต่อการขายหน้าร้านเนี่ยของ Sony PS5 เนี่ยนะครับ น่าจะมากันในช่วงเดือนเมษายนหรือว่าช่วงสงกรานต์ น่าจะเพียงพอที่จะให้คุณเนี่ยเดินเข้าไปซื้อได้แบบไม่ต้องมานั่ง pre-order กันแบบนี้ในช่วงสงกรานต์ ผมก็ให้เครดิตพี่เขาพอสมควรครับ อย่างที่บอกข้อมูลเขาถูกอยู่หลายๆครั้ง ดังนั้นก็รอดูก็แล้วกันครับ อย่างที่เคยบอกเขาวิเคราะห์มาค่อนข้างน่าเชื่อถือทีเดียว เอาง่ายๆครับ ไม่นานเกินรอฮะ อย่างที่บอกเครื่องจะมาทุกเดือน ไม่กี่เดือนก็จะวางขายได้แล้วนะครับ ดังนั้นอย่าไปอุดหนุนพ่อค้าที่ขายเครื่องศูนย์ไทยเกินราคาเลยครับ ไม่จำเป็นฮะ อย่าไปสนับสนุนพวกพ่อค้ากักตุนครับ ปล่อยมันติดดอยไปปอลอครับผมก่อนจะจากกันไปครับ ขออนุญาตกระซิบบอกแฟนๆเพจเราฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันไว้นะครับ รวมไปถึงหน้าเพจ Brother Bear ด้วยนะครับ รอไลฟ์สดแกะกล่อง PS5 วันที่ ห้า กุมภาพันธ์นี้ได้เลยครับ ถ้าบริษัทส่งของเขาไม่ส่งมาช้าเนี่ย เชื่อว่าน่าจะมีแน่นอน วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ